พอพี่ส่งอันนี้มาผมนึกนึกอยากกินไปพวกแบบบะหมี่แห้ง
มันมีนี่นะเว้ยอันเนี้ยมีคนแนะนำมาตั้งแต่แบบเรากินป๊อกป๊อกแรกๆเลย
เหรอคืออยากกินบะหมี่แห้งคล้ายๆเออบะหมี่นักกล้ามอ่ะ
เออ
คืออยากกินอันนั้นอ่ะแล้วพอเหมือนเจออันเนี้ยแล้วมันคล้ายๆกับบะหมี่นักกล้ามอ่ะ
อืม
แต่กว่าจะหาที่จอดเจอตอนนี้ไม่รู้ว่าปิดหรือยังไง
ที่จอดอะไม่เท่าไหร่แต่ติดเพชรบุรีอะพักใหญ่
ใช่รถมันติด
เออ
ทีเนี้ยถ้าเรารู้ว่าถ้ามันปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเร็วไง
เลี้ยวขวาชื่ออะไรบะหมี่ตาต๋องมั้งถ้าจำไม่ผิดอะมีคนแนะนำแต่นานละ
ร้อยหกสิบเมตร ไม่ใช่ครับ บะหมี่ตาต๋อง
มันทับสี่ป่ะที่เข้าอ่ะใช่ไหม
ทับสองครับ
ทับสองก็ซอยหน้านู้นซอยนี่ทับหกทับสี่
เหลือแต่เส้นก็เอานะ
เอา
เพราะเขามีแค่อะไรเกี๊ยวโอ้โหแต่เกี๊ยวแม่งหมดแน่
ใช่ เฮ้ยไอไอตรงโบเบ้อะมีคนบอกว่าไม่ค่อยเปิดด้วยนะเว้ย
ตอนนี้เหรอ
เออแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้กลับมาเปิดแบบเต็มๆหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าที่เราไปก็ถือว่าโชคดี
เหรอ
เพราะแกไม่ค่อยเปิด
อ๋อตรงนี้ก็มีที่จอดว่ะ
นี่ก็มีที่จอด แต่ดูเต็มนะ
แม่มันมีกลิ่นอายว่าจะปิดว่ะ
เนอะ
อืม
มีกลิ่นอายบางอย่าง
เฮียยังไม่ปิดว่ะพี่
นั่นแหละแล้วเขาบอกว่า
เฮียยังไม่ปิดเว้ย
เขาบอกว่าอยากสะใจนะสั่งจัมโบ้ทีเดียวจบ
ได้จบขอขอจัมโบ้เลย จัมโบ้
มีเกี๊ยว
เกี๊ยวยังไม่หมดพี่
มี
มีป่ะ
มีมีมี ต้มอยู่
แล้วก็มีนี้ก็ไม่รู้อะไรนึกว่าหมดไปแล้วตอนแรกอะ
ยังจ้ะเกี๊ยวเต็มหม้อจ้ะ
เกี๊ยวเต็มหม้อหมูแดงเกี๊ยวก็มีเอาผมแห้งครับ
แห้งทุกจานพี่
อ๋อแห้งทุกจาน
ทำแห้งครับเขาทำแห้งให้
ครับ
สบายคล้ายๆที่เราไปกินบะหมี่หลักกลางอะไรพวกนี้โอเคนั่งรอ
อืม
เอาเอาเกี๊ยวขึ้นดีแล้ว เออมาลงมาลงมา
เจ้าเก่าอะนาน
นานมากเลยผมอยู่นี่มาสามสิบปีเขาก็น่าจะอยู่ก่อนผมอีก กินอะไร แกเส้นอร่อย นวดแป้งเอง
นวดแป้งเองด้วย
ใช่ครับ ยังไม่ได้กินทำเองเขา
เนี่ยผมเห็นราคาแล้วจัมโบ้หกสิบ
ใช่แต่เยอะมาก
พี่กินบ่อยทุกวัน
โอ้โหกินทุกวัน
ครับผม ครับ
ร้อนยกไปให้ต่างชาติก่อนนะ
โอ้โหเฮียลุงนั้นมาบอกเฮ้ยเจ้านี้กินทุกวัน
เหรอ
ก็บอกว่าแกอยู่นี่แกกินมาสามสิบปีแล้วอะแต่แกอยู่มาก่อนอะเหมือนลุงอะแกขายมานานมากอะ
เหรอ
เออก็บอกให้เยอะหิวหิวมาอิ่ม
โหไอ้เหี้ยมันก็ดูดิ
เชื่อไหมเยอะเยอะจริง
แล้วเยอะไปหมดเลยนะน่ะ
เชื่อแล้วด้วยความที่แกกล้าวิทยายุทธอะมือเปล่าอะขึ้นมาจากน้ำร้อนใช้มือหยิบเลยไม่ต้องใช้ตะกงตะเกียบใช้ส้อมโอ้โหมือเลยอะ
เหรอ พี่เห็นปริมาณแล้วหายบ้าเลยสัตว์
นั่นน่ะเด็ <laughs> จริงๆปริมาณนี่แม่งจัมโบ้
พิเศษพอแล้ว
คนละครึ่งยังได้เลยเนี่ยเนอะ
ใช่จริงๆอ่ะพิเศษอย่างเดียวพอแล้ว
โหดอยู่
อืมน้ำซุปเป็นสไตล์ต้มจืด
อ่า
แล้วเขาราดน้ำอะไรมาป่ะ
ใช่หมูแดงครับ
ราดมาเลยฮะผมดู
ใช่ราดมาเลย feel แบบอะไรวะบะหมี่จับกังวะเนอะ
มันเป็นอย่างนี้เว้ยถ้าละเอียดเข้าไปอีกนะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแต่เป็น feel จับกัง
จะแยก section ครับอีก
เพราะว่าบะหมี่จับกังมันไม่ใช่แบบนี้บะหมี่จับกังมันจะเป็นอีกแบบเลยพี่
อืม
ทั้งวิธีการทำเส้นทั้งวิธีความมันของมัน
แล้วอันนี้ก็เส้นทำเอง
ทำเองอีก
ทำเอง
แล้วดูดูความ
แล้วน้าคนนั้นมันบอกโอ้ยเส้นนี่เขาทำเองเขานวดแป้งเขาเอง
นวดนวดเองเลยใช่ป่ะ
โหเยอะ
เยอะมาก ไม่มีทางหมดว่ะ
ไม่มีทาง
แต่ก็ไม่แน่
แต่เดี๋ยวลองลองดูต้องลองดู
ขอลองดูหน่อยนะ
ลองดูก่อน
บะหมี่ทำเองถูกป่ะ
ครับผม แต่น้ำซุปเพลิน ตรงท้ายไหมอันนี้บะหมี่ทำเองตรงท้าย ถ้าบะหมี่ทำเองรู้สึกได้แล้วจะจับอาการได้
เส้นบะหมี่โคตรดีพี่ เส้นบะหมี่ดีมาก
ถ้าพิเศษใส่ถ้วยมีอันนี้แหละจัมโบ้แล้วใส่จาน
ผมว่านะ ต้องพิเศษใช่พิเศษ
อืม
อย่างเงี้ยเยอะเกินกินไม่หมด
ด้วย
ไม่ตอนแรกเราก็พ่อยไงปากพ่อยไง
อืม
จัมโบ้มาเลยพี่อยากลองดูก็ไม่ค่อยเยอะหรอกพี่เรียบร้อยเลย
อืม จำข้อ
เต็มเกินนะขอคลุกก่อนขอคลุกก่อน เพราะมีความหวานกับอะไรมานิดหนึ่งแล้วจากไอ้น้ำเนี่ยใช่ไหม
อืม น้ำหมูแดง โอ้โหนี่ถือว่าวู่วามนะเนี่ย
คุณดูดิ เฮีย
ไอ้เช่นเนี่ยแม่งบะหมี่สี่ห้าก้อนเลยนะเว้ยอย่างเงี้ย
ใช่พี่ ดูดิ ซึ่งมันเกินโดสอะเอาตรงๆนะ
อืม
อืม
เฮ้ยแต่เส้นดีว่ะ อือหือ
เส้นดีพี่
ดีแล้วแกคลุกกระเทียมเจียวมาแต่ไม่ได้มัน
คลุกไม่หนามาก
อืม
แล้วเกี๊ยวดูท่าจะใช่ด้วยนะเนี่ย อืมอืม
อืม
เพราะหมูแดงสไตล์เนี้ยมันเป็นสไตล์บล็อกๆเลย
ครับ
อืมหมูแดงก็ไม่น่าเกลียดอือหือ
feel feel แบบร้านเมื่อก่อนอะเวลากินบะหมี่ฮะในร้านบะหมี่มันจะไม่มีเส้นอื่นเว้ยนอกจากบะหมี่กับเกี๊ยว
เมื่อก่อนเหรอ
เออในตอนกูเด็กนะเนี่ยแม่งจะมีแค่แบบแต่ถ้ามึงอยากกินก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่บะหมี่เกี๊ยวอะมันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อเหรอ
งงไหมเออแต่ถ้าเป็นร้านบะหมี่หมูแดงอะแม่งจะไม่มีเส้นอื่น
บะหมี่อย่างเดียว
เออบะหมี่กับเกี๊ยวอย่างเดียว
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีว่ะเนี่ย
อืม
ใช่ อืม พอกินอย่างเงี้ยแล้วผมนึกถึงจับคังเลย
อืม แล้วซุปมันร้อนตลอดเนี่ย
คุณปรุงมากอย่างนี้
อาจจะต้องปรุงหน่อย
เพราะมันหนาเกินนะ
ใช่มันหนา
ไอ้เหี้ยมันใหญ่มากเลยนะเพื่อน
โอ้โหเยอะเลยแหละ
ไอ้เหี้ยมันเยอะมากอะ
ใส่พริกแต่บะหมี่รสชาติดีมาก
เนื้อผมชอบอ่ะเส้นบะหมี่แม่งโคตรดีอ่ะ
ที่มันมันอุณหภูมิมันลดเร็วนะเว้ยเพราะว่าเขาไปน็อกน้ำแล้วให้มันให้มันไม่วิ่งแล้ว
อ๋อ
ใช่พอมาถึงเราแป๊บมันจะร้อนอยู่แป๊บเดียวใช่ไหมแล้วมันจะค่อยๆเย็นละ
อืมเข้าใจแล้ว
ถ้าบางร้านเขาจะมาทั้งขึ้นหม้อแล้วใส่จานมาเลยมันจะร้อนนาน
อืม
นี่ไม่ได้ใส่พริกน้อยนะแต่แม่งเยอะ
ใช่ <laughs> คือพริกก็ไม่น้อยแต่อีแต่คือปริมาณแม่งเยอะไงแต่
ต้องเล่นกล้ามมากินแป้งเยอะขนาดนี้
โอ้โหแม่งเหลือเลยแหละเล่นกล้ามยังเหลือเลยเหี้ย เยอะจริงๆว่ะ
เยอะจัด แล้วพริกแม่งเผ็ดแบบโดดจัด
ใช่ พริกโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
เออเผ็ดมากอ่ะ แล้วเกี๊ยวก็แบบคลาสสิกแบบร้านบะหมี่เกี๊ยวเลย
ถูกคลาสสิกสไตล์
ได้ feel
โอ้โหไอ้เหี้ยท้อเลยว่ะไอ้สัส
เมื่อกี้ก็เยอะแล้วนะโอ้โหพยายามสะบัดให้แม่งหลุดอ่ะ
ไอ้หูเหี้ยท้อเลยว่ะ อือหือ ไม่หมดนะเหี้ยยังไงมันก็ไม่ได้ว่ะมันกดให้ไม่หมดอะ
อืม
ผมมันไม่รู้จะใช้จะใช้สูตรไหนเลยอะถ้าตรงๆนะสูตรไหนดีวะเนี่ย ยิ่งกินเร็วยิ่งพังอีกนะ
กินเร็วไม่ได้เลย
ใช่กินเร็วนี่แม่งไปอีกนะ
มันตื้อเลยเมื่อกี้
ตื้อเลยนะถ้ากินเร็วคุณตื้อเลยนะผมบอกก่อนนะ ถ้าคุณกินเร็วคุณจบเลยนะ
โอ้โห จบแต่คุณต้องลองที่ใหญ่ๆมาเลยสักสองตื้อ
คณะตื้อสามยอด
อืม ตื้อสับยอด
ผมอะ กับชอบวิธีกินนี้ว่ะ
อืม
เอาไปจุ่ม
มันง่ายเพราะว่าเส้นแห้ง
อืม อืม พอจุ่มอ่ะมันจะรสชาติน้ำซุปมาด้วยเพราะตอนนี้ปรุงไงก็ปรุงไม่ถึงเส้น
ก็กี้ลืมน่าจะบิดหน่อยคือเป็นแบบบะหมี่เกี๊ยวจัมโบ้กับเกี๊ยวจัมโบ้ไปเลย
อืม
นี่ภาระมันอยู่ที่ตกไว้ที่เท่าๆกัน
ใช่
มันก็ไม่มีใครช่วยใครได้
ใช่มันจะไม่มีการแบ่งออกหรืออะไรมันมันมันไม่ได้แล้วอะแต่ถ้าแยกดีๆเนี่ยสมมติถ้ากินธรรมดาเนี่ยผมว่าแม่งอร่อย
ใช่ มาก
เลยอะแต่ตอนนี้เรากำลังโดนปริมาณหลอกอยู่นะครับ
ๆครับ
อืมเนี่ยผมชอบรสชาติโดยรวมของมันเลยอะ
กูหลอยหลอยเกี๊ยวไปเยอะนะเนี่ยหลอยเกี๊ยวไปจนจะหมดแล้วอะแต่เกี๊ยวเขาให้เยอะนะเขาไม่นับปริมาณด้วยเขากะเอาด้วยความแม่นของเขาอะ
เนาะ อ่าด้วยความเซียนของเขาอะ
อืม แต่กูว่าถ้าคนกินบะหมี่แล้วชอบกินบะหมี่เยอะๆนะธรรมดาแม่งเอาไม่อยู่หมายถึงว่าความรู้สึกอืมถ้าเป็นกูอะถ้ามากินปกติก็คือต้องจัมโบ้
ไม่อะ
option ที่สูงที่สุด มันต้องเล่นคำใหญ่ไปทั้งสองคำมันจะลดไปเยอะ แต่มึงเอาไม่เข้าได้นะ
โหยากเลยว่ะ
อืม
อืมถ้าคนธรรมดาที่ไตรกีฬาเลยเนี่ยโหมันต้องเบอร์ไอ้พวกเฮียยงพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ที่มันกินแบบหลายๆพันอ่ะหลายๆพันแคลอ่ะ
อืม
ชอบน้ำจิ้มเอ้ยน้ำซุปรสเนี่ยไอ้ที่หมดละ
เออหมดไวมากเลยโอ้ย <laughs> มันเหมือนเริ่มใหม่อะพอมองลงมามันเหมือน
มันเหมือนแบบว่าอันนี้คือเบิ้ลแล้วอ่ะจานเบิ้ลอ่ะ
เออมันเหมือนเริ่มใหม่อีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยจริงๆแม่งต้องเป็นสูตรนั้นว่ะที่พี่บอกอะคือมันต้องเกี๊ยวอันนึง
บะหมี่หนึ่งแล้วเกี๊ยวหนึ่งแล้วจัมโบ้ทั้งคู่ จะได้แชร์เส้นกันจะได้หลอกได้ว่ามันไม่เยอะมาก
อืม อืม ยังอยู่เท่าเดิมเลยเนี่ย
เท่าเดิมของกูนี่รสเฮ้ยมึงต้องเอาสีเขียวออกเว้ยมันจะดูน้อยลง
ฮะ
แบบว่ากินสีเขียวไปกินผักกินหมูแดงไปมันจะดูน้อยลง
เนี่ยตอนเนี้ยเหมือนกินได้แค่เนี้ย
ได้ได้ฝั่งฝั่งนี้อะ
ใช่ เพราะว่าถ้ากินฝั่งนี้ได้นะกูว่ากินให้หมดเลยดีกว่า <laughs> เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยมันเหมือนได้แค่เนี้ยตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอแบ่งก่อนนะ
ได้
อย่างนี้ก่อน
อ่าค่อยๆไปทีละขยัก
เออมันจะได้แบบมีกำลังใจในการแบบแต่ถ้าไอ้นี่หมดเมื่อไหร่เนี่ยไอ้นี่ซวยเลยนะ
เพราะเครื่องหมดแล้ว
เพราะเครื่องหมดแล้ว
ทิ้งแน่นอน
แล้วเมื่อกี้จัมโบ้อะไรวะ
หกสิบ
อ๋อ
หกสิบบาทพยายามดูแล้วว่าป้ายเก่าป้ายใหม่หกสิบ
หกสิบหมด
อืม ธรรมดาที่มึงว่าเนี่ยสี่สิบ
อืม
พิเศษห้าสิบจัมโบ้หกสิบ เหมือนไปขอน้ำซุปเขาก่อนนะ
อืม
พี่ขอน้ำซุปเพิ่มหน่อยครับ ครับ จัมโบ้หกสิบแล้วพี่ โอ้โหตอนนี้กำลังแบบน่าจะสั่งเกี๊ยวหนึ่งบะหมี่หนึ่ง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายเสียเถอะ อย่างน้อยผมต้องเอาหมูให้หมดให้ได้
เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับลูกน้องเขาบอกว่าโอ้ยถ้าพี่จะมากินบะหมี่ชามแล้วก็เกี๊ยวชามไม่คุ้มมันต้องหกสิบมันได้ได้กินทุกอย่าง
ไม่คุ้มเลยมันไม่หมด ตอนนี้ต้องคนกินเยอะอยู่แล้วอะ
ใช่
เหมือนที่ใต้สะพานพระรามเจ็ดอะ
นั่นอ่ะเจ็ดแปดก้อนอย่างนั้นอ่ะ
อืมวันหนึ่งกินสามก้อนอย่างต่ำอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนั้นนะผมว่าได้เลยสเปคนั้นเลย
แต่รู้สึกว่าถ้าอยากให้มันหมดใช่ป่ะในการกินบะหมี่อ่ะไม่ต้องกินไวถ้ากินช้ามันจะไม่เข้า
มันหนืดแล้วเนอะ
มันต้องทำไงก็ได้คำใหญ่แล้วไวมากๆแล้วมันจะกินหมดเร็ว
ไอ้เหี้ยแต่มันก็ ไม่ไหวว่ะ
สูตรกูนะอันนี้สูตรกู
ไม่ไหวว่ะเมื่อกี้ลองแล้วว่ะอ่ะแล้วคงกินหมดหมดแล้วเหรอ
โอ้ยเครื่องกูหมดแล้วเนี่ย
หรอ
ทีนี้ก็เหลือแต่ภาระละ คือพอเล่นคำใหญ่สักสองคำอ่ะมันจะคล่องไปเยอะแล้วพอมันแล้วมาเก็บเครื่องปุ๊บมันก็ดูไม่ได้เยอะละ
อืมแต่คิดถึงบะหมี่นักกล้ามเลยเนอะ
อืม
ไอ้เหี้ยแห้งแม่งอร่อยมากเลยว่ะ
มีคนไปลองก็ชอบเยอะนะ
หรอชอบมากเลย
มีคนถ่ายรูปมาให้ดูอยู่มาลองบะหมี่นักกล้ามคุณปู่ก็ถ่ายใส่เสื้อมาทำมาแล้ว
อืม เออ
คลาสสิก
บะหมี่นักกล้าม
อันนี้ถือว่าตีขึ้นขึ้นแบรนด์คลาสสิกแล้วเนี่ย
ครับถึงครับ
เป็นร้านบะหมี่ที่ไม่มีเส้นอื่นในวัยผมเด็กมันจะมีร้านแบบนี้อยู่ร้านบะหมี่บะหมี่เกี๊ยวโอ้หมูซ่อนอยู่นี่
อืมน้องเจฟซ่อนไม่หา
ซ่อนไม่หา
นี่
ไปไปมามาถ้าดึงเทงนี่จะเอาไม่เข้าเหมือนกันนะ
ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้ย ดอกนะ ไม่หมดดีกว่าเดี๋ยวเดินไม่ไหว
ไม่เห็นมันเหลือเยอะอย่างเงี้ยพี่อย่าลืมนะว่าเรากินไปหลายคำแล้วเหมือนกันนะ
เกินครึ่งอ่ะกูบอกเลย
ต้องใช้เวลา
เท่าไหร่เวลานานไหมนานไหมนานไหม
ไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้เหี้ย
ถ้าหมดอะเราซึมถ้าหมดเราซึมเลย
แต่ตอนนี้ไอ้ซึมเนี่ยอาจจะรับได้แต่ว่าไอ้เหี้ยมันกดไม่
เอาไม่เข้าอ่ะ
กดไม่เออมันกดไม่ลงไงอ่ะก็อย่างที่ผมบอกคือต้องเป็นพื้นแบบคนกินเยอะ
อืม
อยู่แล้วอ่ะมาอีกคำเว้ย
กินกินเอาใจกินเอาใจผู้ชม
อีกคำเว้ยเฮ้ยหมุนมาได้เท่าไหนเอาเท่านั้นเว้ยหมดแล้วเหลืออีกเส้นเดียว
โอ้แม่งได้หน่อยเดียวเองเฮีย
<laughs> เอาเว้ย
เฮ้ยนี่มันเทคนิคการกินจุเลยนะของ Nat วี เอส Wood นะเนี่ยเอาไปจุ่มน้ำแล้วกิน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 อ่ะ
มันจุ่มน้ำพอละนิด <laughs> เฮ้ยยอมว่ะไม่ไหวจริงแต่คลาสสิกเลยครับ
คลาสสิกรสชาติบะหมี่อะไรคลาสสิกหมด
คลาสสิกหมดน้ำราดเป็นสไตล์ป๊อกๆเลย
อืม
อันนี้นะเป็นสไตล์ป๊อกๆแบบคลาสสิกเลยแล้วไม่รู้พื้นแกเป็นป๊อกๆเหลือด้วยเปล่า
ไอ้เหี้ยก็
เฮียแม่งมีติดนั้นอ่ะ
มีสิทธิ์กับเพราะว่าคนที่อยู่ในนี้มาสามสิบปีเขาบอกเขาก็กินเจ้านี้แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ถามเขาว่าเขาเข็นขายหรือว่าอยู่ร้านเลย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
แต่ดูเหมือนมันเป็นบ้านเก่าอะ
ใช่เป็นเหมือนร้านเก่าอ่ะเพราะนี่มันเหมือนซอยโบราณเลยนะไปจ่ายเงินดีป่ะบอกพี่ผมมอบว่ะเฮียแม่งไม่ไหวจริงๆเฮ้ยเขายังกินไม่หมดเลย
บ้านเก่าแก่
มันไม่ใช่แค่เราหรอก
สองชามครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ครับผม
ยอม
แกนคนละครึ่งหรือคนเดียวพี่
คนเดียวครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวด้านหน้าเลยครับ
หรือว่าผมห้าสิบพี่ห้าสิบ
ก็
ไม่คุ้มพี่
สู้กูจ่ายคนเดียวเหมือนกันเลย
อ๋อ
เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ไม่เข้าโครงการคนละครึ่ง <laughs> เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อร่อยไหมพี่
โอ้โหอร่อยแต่แม่ง
โอ้โห
พี่มาตามยังไงพี่ดู
แบบ
TikTok มาหรือว่ายังไง
search Google มาครับ
Google อะ
ผม search Google มานึกว่าโดนเขาหลอกมา
เดี๋ยวเขาหลอกมา
ขายมากี่ปีแล้วพี่ที่นี่
เขาขายมาตั้งแต่อายุเขาสิบสี่สิบห้าปีแล้วพี่
เฮียกี่ปีครับ
ตอนนี้ เนี่ยเขาหกสิบแล้วหกสิบกว่าแล้วครับ
ห้าสิบ
หกสิบกว่า
เมื่อก่อนก็เข็นขายเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เห็นป่ะผมบอกแล้วเห็นป่ะยังไงก็ใช่
เป๊ะ เหมือนบะหมี่ป๊อกๆอ่ะเนอะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
นี่เห็นป่ะเป๊ะเข้าไปอีกขอบคุณมากครับ
เออเป๊ะ
ครับ
เฮียขอบคุณครับ
ครับแต่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
เอาเหรอครับ
อืม
ครับต้องพูดดังๆครับ
อ๋อ อ๋อโอเคเป็นเป็นเหมือนกันหมด
อืม
ค้าขายหูอื้อ
เป็นเหมือนกันหมดครับอร่อยที่แต่ไม่ไหวจริงๆว่ะ
แต่น่ามาลองนะถูกคุ้ม
แม่งคลาสสิก ต้องมาลองต้องมาลองใครชอบสายกินเยอะเหมือนพวกพระรามเจ็ดอ่ะพวกนั้นอ่ะ
เออ
ได้เลยสะใจแล้วมีบะหมี่เส้นเดียวแล้วคุณกินแล้วเฟิบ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 ปับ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 เนี่ย
อืม
ไม่ไหว โอ้ยสามจุดแปดได้ความเป็นตำนานความเยอะเอามาลองกันแล้วกันเนาะ
สามจุดแปด มาลองกัน
เออมาลองกันเฮียใครยัดลงก็เอาอะผมไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
เหมือนกัน
โอ้อย่าทำอะไรเกินตัวนะครับผม
จริงๆก็หมี่ชามเกี๊ยวชามจบแล้ว
เนี่ยเกินตัวจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
ใช่
นี่บะหมี่สัจธรรมนะเนี่ยอย่าทำอะไรเกินตัวนะ
ไปเข้าธรรมะธรรมโมอีก
อืม <laughs> เนี่ยบะหมี่ปัจจยา
เออ
บะหมี่ผัดจยา
ดูหล่อขึ้นมาเชียว
อย่าทำอะไรเกินตัวครับ
ครับ
ดูการสั่งบะหมี่
ก็
วันนี้เป็นตัวอย่างครับถ้าคุณทำอะไรเกินตัวมันจะเหลือ
อ่า
มันจะไม่พอมันจะอิ่มไปมันจะพังนะครับเนี่ยถ้ากินอีกเนี่ยเผลอๆง่วงนะ
อ่า ได้ยังได้ยัง
ปิดได้ยังเนี่ย
กูกลับได้ยัง โอ้ยนี่พูดเก่งจริง
คือคือเหมือนเหมือนเหมือนไม่แน่ใจว่าสิบนาทียังไง คือพูดลังแม่งไปเรื่อยๆอ่ะพูดแม่งให้ถึงสิบนาทีให้ได้อ่ะ
โต๊ะคลาสสิกนะโต๊ะโต๊ะสิบ
โอ้ใช่เลยนะ
โต๊ะสิบโต๊ะสิบ
เฮียเอาไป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 
แล้วนี่เรียกโต๊ะเด็กนะโต๊ะเด็กซ้อมนะ
เพชรบุรีสิบสองทับสอง
ใช่จ้ะสิบสองทับสอง
ครับผม
เฮ้ยนี่ก็ซอยนี้ก็แน่นเหมือนกันนะ
อย่าขับรถเข้ามานะเข้าไม่ได้
แล้วผมต้องเอารถไปไหนฮะ
เนี่ยจอดตามนี้เนี่ย
จะถามแบบซื่อๆแล้วผมต้องเอารถไปไหนอะพี่เฮ้ยนี่ก็ที่จอดรถนี่
เนี่ยเนี่ย จอดตามนี้ เออจอดเยอะ
อ๋อในซอยมีเว้ยวันนั้นเราไม่เห็นวะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันไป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 
เราเข้ามา ไป